Unstoppable. Enemy rampage. Under attack. Our turret.
มาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาลินเป็นตัวละครใหม่ทางสองของเฮาทุกคนอ่าก็บ่แม่นว่าตัวละครที่ออกมาใหม่ได้ทุกคนจริงๆแล้วตัวละครนี้ก็มันออกมาแต่โดนแล้วทุกคนแต่ว่าอ่าเป็นตัวละครใหม่สำหรับเฮาที่ว่าลินลงสองเป็นครั้งแรกที่ว่าอ่าเฮาลินตัวละครอามอนที่ว่าลงสองลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนี่นะก็ถือว่าเป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นตัวละครแรกเลยที่ว่าลงสองทุกคนเนาะโอเคทุกคนเนาะก่อนอื่นเฮาก็มาฟาร์มกันก่อนทุกคนสำหรับอามอนแต่ว่าเฮาก็บ่ค่อยชำนาญปานใดสำหรับเครื่องเวทนี่นะที่ว่าออกนี่ก็บ่ค่อยปานใดแต่ว่าก็ อ่าสิลินตาม อ่าตามที่พอเข้าใจซะสำหรับอ่าเครื่องเวทหั้นนะเพราะว่าเฮาก็ คือฮู้นี่แหละบ่ค่อยปานใดสำหรับอ่าสายเวทนี่นะอ่าสายเครื่องเวทแต่ว่าก็พอฮู้อยู่อ่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซะ <laughs> ฮู้อยู่ครึ่งหนึงนะสำหรับไอเทมอิหยังต่างๆนี่ก็บ่ค่อยฮู้หมดร้อยเลยนะสำหรับอ่าเครื่อง อ่านักเวทหรือว่าเครื่องเวทอยู่ในเกม mobilegends เนี่ยมาทุกคนจังหวะเดี๋ยวมาลองของกันก่อนทุกคนเดี๋ยวมาจัดกับลัวอีจักมัดสองมัดทุกคนจังบาทสองบาทจังหวะนี้เขามาใส่สกิลสองสกิลหนึ่งเข้าไปโอ้โหบ่แตกทุกคนแต่ว่าลัวอีใส่เข้าสองบาทโอ้โหแม่งเกือบหลุดเลย <laughs> โอ้โห เกือบหมดเลยทุกคนบอกเลยแม่งโคตรแฮงทุกคนสำหรับลัวอีหรือว่า อ่ามันปรับขึ้นใหม่บ่อันนี้บ่ฮู้ทุกคนแต่ว่ากำลังมาเจอกับลัวอีที่ว่าแต่ลินมากก็โดนแหละอ่าบ่ได้เจอแต่ว่าเกมนี้มาเจอกับลัวอีนี่กำลังมาเห็นนี่โอ้โหแฮงเป็นแฮงทุกคนสำหรับลัวอีแต่เฮาก็บ่ค่อยได้ติดตามข่าวเกมดอกอ่าว่ามันได้อ่าปรับขึ้นบ่อันหยังบ่อันนี้ก็บ่ค่อยอันนั้นดอกทุกคนแต่ว่าเกมนี้โอ้โหบอกเลยว่าลัวอีแม่งโคตรแฮงทุกคนเอาเป็นว่าทุกคนก็รอติดตามเบิ่งแต่ว่าตอนนี้นี่โอ้โหจักแม่งมันอีหยังทุกคนเนาะก็มาอัพสกิลผิดอีกทุกคนเนาะสลับอันนี้เอาโอ้ก็บอกเลยว่าส่วนตัวแล้วนี่ก็บ่ค่อยได้ปานใดทุกคนนะสำหรับอ่าอามอนนี่ทุกคนเนาะเออแต่ชื่อก็ยังสิบ่จื่อนะก็ถือว่าเป็นเกมแรกที่ว่าเฮามาจัดลงให้ทุกคนเบิ่งเอาจังหวะนี้อันตีบ่มีทุกคนเนาะมีแต่สกิลหนึ่งสกิลสองสกิลสามบ่ได้อัพทุกคนตั้งแต่ที่เลเวลสี่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เก็บไปหนึ่งตัวทุกคนสำหรับคาตุกัสแต่ว่าจังหวะนี้ว่าจะได้มอสโคบเฮาสิเก็บไปได้อีกตัวหรือบ่จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าเก็บมาได้สองตัวเลยทุกคนมา อ่าถือว่าลินกะกดสกิลมั่วๆทุกคนแต่ว่าตามแต่เบิ่งวิธีการลินอีหยังต่างๆนี่คือว่ามีการเก็บสแต็กคือกันทุกคนเนาะสำหรับอันติอ่าเมื่อเฮาตีอ่าเมื่อมีลูกแก้วมันผุออกนี่นะอันอันติเออทุยเมื่อเฮาตีลูกแก้วมันผุนี่มันจะมีสแต็กขึ้นตัวอยู่อันติหรือว่าสกิลสามของเฮานั่นทุกคนอ่าเบิ่งนำกันนี่ตอนนี้สแต็กมันได้สิบสองเลยทุกคนนะเมื่อเฮาเซาตีมันก็ลงทุกคนแต่หากว่า อ่าสแต็กมันได้สิบแปด สิบเก้านี่เฮาเสียเนี่ยบอกเลยว่าตายบัดเดียวเลยแต่ว่ามาจังหวะนี้จุลงแมงรุดทุกคนโอ้โหมาเอาคนเฮาอยู่ในป้อมเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราบ่เห็นเฮานะน่าจะบ่เห็นทุกคนมาเคลียร์คลิปแบบสบายใจเลยแต่สุดท้ายแล้วเฮาก็ อ่ามาเสียบก้นละเดียวเรียบร้อยเลยทุกคน เอาจังหวะนี้เดี๋ยวมาขอแก้มือกับอันนี้ก่อนทุกคนนะสำหรับอ่าลัวอีจังหวะนี้ในป่ามาจัดกันเลยจังหวะนี้เสียดายสแต็กมีแต่หก เจ็ด แปด เก้า สิบสองเอทุกคนแต่ว่าหวานเจี๊ยบโอ้โหโบแตกเฉยเลยทุกคนเนาะถ้าว่าได้สิบแปดตะกี้น่าจะบาทเดียวแน่นอนทุกคนนะสังเกตบนตะกี้นี่บ่เชื่อย้อนคลิปกลับขึ้นก็ได้อ่ามีสแต็กสิบสองเองสำหรับสแต็กอันติเฮาเสียไปทุกคนแต่ว่าบ่แตกทุกคนโอ้โหก็ถือว่าแฮงพอสมควรอยู่ทุกคนนะสำหรับตัวละครนี้มาจังหวะนี้ขอแก้ก่อนจักบาทเอ้ยเดี๋ยวมาออกมาทางหลังก่อนจังหวะนี้คาตุกัดโอ้โหหลอดไปก่อนจังหวะนี้จัดกับมอสเลยทุกคนเนาะโอ้โหลัวอีน้อยเดียวบ่ไปเอาเอามอสจังหวะนี้ใส่สกิลออกไปมอสไก่จะหลอดบ่โอ้โหบ่หลอดทุกคนเออตุ้ยว่าสิบ่หลอดแต่สุดท้ายก็เรียบร้อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วลัวอีก็มาจัดเฮาคือเก่าทุกคนโอ้โหบ่เริ่มแม่งโคตรแห้งทุกคนคันเฮาจัดกับลัวอีแต่เดิมแล้วก็คือน่าจะได้คิวนะแต่นี่
My goal is simple:
มาเจอกับมอสก่อนเลยจัดกับมอสก่อน
to break the curse upon my family.
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มอสก็หลอดไปมาเจอลัวอีเฮาอ่าก็เรียบร้อยไปคือกันทุกคน <laughs> โอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้ลัวอีนี่โหดเป็นโหดทุกคนอ่ะมีแต่ว่าทุกคนรอติดตามเบิ่งว่ามันโหดแท้หรือบ่ทุกคนเนาะโอ้ยอมเลยเกมนี้ถือว่าภายคนในขานี่เป็นทั้งลัวอีแต่ว่าแบกแบกทั้งเกมเลยเป็นตัวแบกเลยสำหรับลัวอีมาอ่าเดี๋ยวมาซอยทางมียะก่อนทุกคนนะสำหรับเลนลุมจังหวะนี้ลัวอีมันมาเลยทุกคนโอ้โหลัวอีแม่งโคตรแห้งอะไรทุกคนมาจังหวะนี้ขอมาจากลัวอีก่อนจังหวะนี้โอ้โหฟิกเกอร์ออกไปก่อนทุกคนสำหรับลัวอีถ้าใส่สกิลสองถือแล้วก็ตามด้วยอันตีเนี่ยน่าจะเรียบร้อยแน่นอนทุกคนตอนนี้สแต็กเขามีสิบสองจังหวะนี้มาว่าจะได้ลัวอีลัวอีขอเสียบได้หรือบ่จังหวะนี้โอ้โหยังเหลือแต่หกเองสำหรับสแต็กเขาจังหวะนี้เสียบไปทุกคน โอ้โบแตก
I'm your guide to the underworld.
เฉยเลยถ้าว่าสิบสองแต่ทำอีทนี่น่าจะเรียบร้อยทุกคนเนาะโอ้โหเป็นยังว่าสแต็กมันคือลงไวแต่ว่าถ้าว่าอ่ามันอันนี้เขาก็บ่เข้าใจคือกันนะเออพูดแต่ว่ามันมีการเก็บสแต็กอีหยังจักอย่างนี่อ่าลินกาก็บ่ต้องว่ากันได้ทุกคนเด้อเอามาจังหวะนี้เข้ามาโอ้โหบอกเลยว่าสำหรับจูเลียนนี่ก็แม่งโคตรแฮงตะกี้นี่เราแกงโคตรจักมากก็เกือบหมดเลยสำหรับเฮาแต่ว่ามาจังหวะนี้ว่าสิรอดอยู่ดีทุกคนแต่สุดท้ายแล้วก็มอสแม่งมาทั้งอิติอีกทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคนมันอย่าเกินอะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วโอเดตเข้ามาว่าสิมาจัดกับมอสแต่สุดท้ายแล้วข้าวแล้วทุยคาตุกัดกะอันนี้ <laughs> อ่านชื่อกับผิดอีกอ่าสำหรับอ่าโอเดตตะกี้นี่ก็เรียบร้อยไปแล้วเออคิดว่าสิเก็บทั้งมอนให้ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วคาตุกัดก็อ่าใส่อันติมาโตนใส่ทุกคนก็ถือว่าเรียบร้อยไปเลยมาเดี๋ยวขอฟาร์มต่อแต่ว่าทั้งซีซีนี่ก็บ่ฮู้ว่าหัวหอนอีหยังอ่าจมเลยอยู่เห็นเราจมเลยอยู่เอาบ่ต้องไปสนใจนะทุกคนเอาปล่อยให้เราจมไป
Never told me, but I do see it right.
<laughs> เอาเดี๋ยวขอฟาร์มมันก่อนทุกคนตอนนี้ได้สี่คิวไปแล้วทุกคนสำหรับเฮาอ่ะมาเบิ่งในกันเกมนี้ว่าเฮาสิไปรอดหรือบ่ทุกคนเนาะสำหรับเกมนี้เฮาก็จัดกันอยู่ในแรงได้ทุกคนเออสำหรับอ่าตัวนี้ทุกคนเนาะตัวละครตัวนี้อ่าบ่ได้เล่นอยู่คลาสสิกอ่าจัดอยู่ในแรงเลยทุกคนเอ้ยเจ้ากากเองว่าซั่น อ่าสำหรับทีมของข้ามน่าจะอ่ามีปัญหากับ ซี ซี ทีมเฮานะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าได้มีการเว้ากันหยังจักอย่างแต่ว่ามาจังหวะนี้ขอดักอยู่นี่ก่อนจักบาททุกคน เอาคาโตกัสออกมาแล้วจังหวะนี้คาโตกัสน่าจะเห็นเฮาทุกคนจังหวะนี้โอ้โหยังมาอีกเรียบร้อยหวานเจี๊ยบเลยจังหวะนี้มอสโคพอเสียบไปโอ้โหหวานเจี๊ยบทุกคน โอ้โหเก็บไปทั้งสองตัวเลยทุกคนเนาะหวานเป็นหวานทุกคนเอ้า แต่ว่าสำหรับอ่าซีซีกับอันนี้นี่ก็อื้อหือน่าจะมีปากมีเสียงกันจักหน่อยทุกคน แต่เฮาก็บ่ได้ไปเสือกทุกคนปล่อยให้เราอ่ามีแต่ว่า เอฟ ซี ทุกคนก็เบิ่งคลิปนี้ก็เบิ่งนำกันอ่าเราเว้าอิหยังกัน <laughs> แต่ว่าทั้งมอสโคบนี่ก็อื้อหือจัดเป็นจัดทุกคนมาจังหวะนี้จูเลียนโอ้โหแต่ว่าสกิลไปบ่ถึงทุกคน <laughs> เราหนีไปก่อน จังหวะนี้อ่าแทงคาตุกัสเห็นเฮาทุกคนเฮานำมาเลย จังหวะนี้ว่าจะได้คาตุกัสอื้อหือแล่นนำบ่ทันเฮาแน่นอนทุกคน เพราะว่าสกิลของอ่าอามอนนี่เมื่อแกงสกิลหนึ่งสกิลสองถึงศัตรูเนี่ยมันจะอ่า ฟางตัวไปนะเออหรือว่ามันจะล่องหนไปอ่ะว่าง่ายๆมันจะล่องหนไป มันจะอ่าศัตรูจะบ่สามารถแนมเห็นแนมเห็นก็แบบมั่วๆไปซะอ่าแต่ส่วนหลายเลยจะบ่เห็นเลยแหละ มาจังหวะนี้ทุกคนกำลังสิเอาเตามาจ่ายกับจูเลียนหรือบ่จังหวะนี้จูเลียนจะไปใส่จังหวะนี้หวานเจี๊ยบเออจังหวะนี้ขอเสียบไปบาทหนึ่งบ่แตกเลยทุกคนสำหรับอ่าตัวอีทุกคนมาจังหวะนี้คาตุกัสออกมาขอจัดแต่ว่าคาตุกัสแต่ว่าทางอาซีซีเข้ามาสวยจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยทุกคนคิดว่าจะรอดอยู่แล้วแต่ก็ยังบ่รอดอยู่ถือว่าเป็นทางดัวอีเก็บเฮาไปได้คือเก่าแต่ว่าจังหวะนี้จุลงเข้ามาจุลงก็โอ้โหเอาเป็นเอาทุกคนเนาะ <laughs> แต่หากว่าบ่มีอ่าธรรมัสนี่ซีซีเฮาน่าจะเรียบร้อยไปแน่นอนทุกคนเนาะดีแต่มีธรรมัสทุกคนจุลงก็บ่ได้ธรรมดาเลยโอ้โหทีมไบออนกามเนี่ยก็ถือว่าตึงๆกันทั้งนั้นเลยแต่ว่าหลักๆนี่ก็คือลัวอีนี่แหละเป็นตัวแบกตัวสำคัญเลยสำหรับทีมไบออนขามเอา เดี๋ยวขอฝากมันอีกต่อทุกคนเนาะตอนนี้ได้แปดคิวไปแล้วสำหรับสกอร์ทีมนี่ก็โอ้โหถือว่านำกันมาติดๆทุกคน เดี๋ยวมาจัดกับจูเลียนก่อนจังหวะนี้ได้คาโตกัสเออตัวโมเมนโอ้โหเรียบร้อยเลยสำหรับทามาทาจังหวะนี้ว่าจะมาเก็บจูเลียนแต่ว่าดัวอีกะวาร์ปมาทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคนโอ้โหวาร์ปซะอีกมันอย่าเกินอะไรทุกคนอ้าวถือว่าเป็นที่เจ้าซะ <laughs> แต่ว่ามาเบิ่งทางซีซีเฮาจังหวะนี้ทุกคนซีซีกับคาตุกัสว่าจะได้โอ้โหเปิดแก่แขนเข้าไปแต่ว่ามียามันยิงคลิปเซยจังหวะนี้เขาไปสวดท่านบอกโอ้โหเรียบร้อยเลยสำหรับซีซีเฮาแต่ว่ามียามียาสิรอดหรือบ่จังหวะนี้ใส่เดียวคาตุกัสโอ้โหตีแล้วก็ถอยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังตายไปนำกันคือเก่า โอ้โหน่าเสียดายไปตะกี้นี่ทุกคนเนาะอุตส่าห์อ่ามาอันนี้แหละเอออุตส่าห์มาเบิ่งแต่สุดท้ายแล้วก็ตายไปนำกันหมดสองเอ้ยซีซีดาวไอสัตว์ <laughs> โอ้โหอย่าเกินอะไรตะกี้นี่อาซีซีเขาบวก นักยิงกับมันยิงคลิปเซยโอ้โหสมควรได้แหละที่ว่าซีซีเพิ่นว่านะ เอ้ยเดี๋ยวมาขอลาดทางหลังหน่อยเดี๋ยวบอกจังหวะนี้ว่าจะได้ดัวอีจังหวะนี้เขามาขอสายตีเสียบจุบไปจังหวะนี้เรียบร้อย โอ้โหแต่ว่าทางซีซีน่าจึงว่าหอนพอสมควรทุกคนเนาะแทงให้เกลือว่าซั่น <laughs> เอาแต่ว่าเกมนี่มันก็บ่แน่นอนทุกคนแต่ว่าสำหรับสกอร์นี่ก็ทีมฝ่ายตรงข้ามนำมาเออตลอดเลยบ่แม่นนำมาทุกคนเนาะนำไปก่อนตลอดเลยทีมเฮานี่ก็นำตามติดๆแต่ว่าอ่าน่าจะเสียเปรียบทีมเฮาทุกคนเนาะบ่ค่อยอันนั้นปานใดทุกคนแต่ว่า late game อันนี้บ่ฮู้ทุกคนแต่ว่าช่วงกลางๆเกมเริ่มต้นเกมนี่ก็เป็นทีมฝ่ายตรงข้ามที่ว่าเอาเป็นเอาทุกคนถือว่าทีมเฮาเสียเปรียบซะว่าง่ายๆมาจังหวะนี้เดี๋ยวลงไปหาทางลัวอีทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอตีอบับมันก่อนแต่ว่าทางซีซีเฮาลงไปหาลัวอีบ่ฮู้ว่าสิรอดให้ลัวอีหรือบ่จังหวะนี้ขอใส่อันตีเสียบไปสิเรียบร้อยหรือบ่โอ้โหเรียบร้อยทุกคนบาทเดียวมันจะเกิดอะไรทุกคนเนาะเริ่มมาแล้วทุกคนเนาะสลับอ่าอันนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่าคาตุกัสกระโดดซับมาจังหวะนี้สิหนีรอดหรือบ่เฮาโอ้โหนี่มาได้ทุกคนจังหวะนี้คาตุกัสคาตุกัสแลนนำมาจังหวะนี้โอ้โหเปิดโลบมาอีกจังหวะนี้เฮาสิรอดหรือบ่ทุกคนต้องมารอติดตามด้วยกันจังหวะนี้ skill มาพอดีเลยกด skill ไปจังหวะนี้หนีหนีแต่ว่ามาทางนี้ก็ทางมอสโคบอีกทุกคนโอ้โหคาตุกัสมาอีกมันอยากเกิดอะไรทุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็รอดมาได้ทุกคนบ่ฮู้ว่ารอดมาได้แนวใดโอ้โหเอาจังหวะนี้โอ้โหเกือบแล้วทุกคนเกือบเรียบร้อยอีกแล้วอุตส่าห์สิดีใจว่าเกือบรอดแต่ก็รอดมาได้อยู่ดีแหละ <laughs> คิดว่าสิเป็นทางมอสที่ว่ามาเก็บเข้าไปตะกี้นี่เอ้าแต่ว่าสุดท้ายแล้วมียาก็เก็บไปทางมอสอืมมียาก็โดนตุยไปคือกันอีกมาจังหวะนี้เขามาซอยมียาบ่ทันทุกคนแต่ว่าลัวอีมาทางใดบ่ฮู้ทุกคนเรียบร้อยเลยทุกคนโอ้โหมันจะเกินไปอีหลีเกินไปอีหลีทุกคนสำหรับลัวอียอมรับว่าเกินไปอีหลีแม่งแห้งเป็นแห้งทุกคนจังหวะนี้โอ้โหทามาดเขาไปเก็บจุลงจังหวะนี้สิเก็บอ่าลัวอีได้หรือบ่ลัวอีเก็บไปได้หรือบ่ทามาดทามาดเก็บลัวอีได้หรือบ่โอ้โหเรียบร้อยคือเก่าเดี๋ยวเป็นทางลัวอีที่ว่าเก็บไปอีกหนึ่งตัวโอ้โหแห้งเป็นแห้งทุกคนสำหรับลัวอีทุกคนเกินเป็นเกินนะ <laughs> ก็ถือว่าโดนเลยที่ว่าเขาซุ่มอ่าลงมาแรงนี่ก็ค่อนข้างที่แบบว่าบ่ค่อยได้เจอลัวอีนะก็ถือว่าเกมนี้มาเจอลัวอีนี่ก็เจอโหดอีกทุกคนเจอตึงอีกมาจังหวะนี้ขอเข้ามาเสียบได้หรือบ่จังหวะนี้ทุกคนบ่แตกเฉยเลยโอ้โหมีสองตัวซื่อๆนะถ้ามีตัวเดียวน่าจะอ่าโดนตุยไปอยู่เออเฮานี่โดนตุย <laughs> เอาบ่เป็นหยังทุกคนเนาะเกมนี้ก็ถือว่าน่าจะแพ้ไปแหละอ่านเกมก็ฮู้แล้วว่าน่าจะแพ้แต่ว่ามาจังหวะนี้ทางจูลงออกมาน่าจะเรียบร้อยไปเลยทุกคนเนาะออก skill ไปมั่วๆแต่ก็ได้ kill โอ้โหค่อนข้างที่แบบบ่เป็นเลยเด้อนี่จำ skill ไปมั่วแต่ว่าก็ได้อันนี้เฮ้ยแต่ว่ามียาว่ากากเอ้ยเบตัวจริงบ่หันว่าซั่นเออเบตัวจริงนี่แหละเออเบตัวจริงซึ่งมาสิกากแท้สิว่า <laughs> บ่ให้กากแนวใดลิ้นตัวละครที่แบบกำลังจับมาลิ้นนะ <laughs> เปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆแน่เดี๋ยวอ่า เอฟ ซี จะว่าลิ้นตัวละครเก่าๆหลายนะแต่ว่ามาจังหวะนี้โอ้โหตายแบบงงๆอีกคือเก่าลัวอีนี่แม่งถ้าโหดัดมานี่ไล่ทุบมันตัวเดียวเลยแม่งแห้งเป็นแห้งทุกคนโคตรแห้งเลยตะกี้นี่เฮาตายแบบบ่ฮู้โตเลย โอ้จัดเป็นจัดเลยว่ะสำหรับอันนี้ แต่ว่าทางทีมเฮานี่ก็เออเบของแท้ว่าซั่น <laughs> ที่จริงแล้วเกมนี้เฮาบ่ได้กดมาคนเดียวนะเฮามากับ เอฟ ซี ผู้หนึงเพิ่นขอลิ้นแหละผู้ที่เว้าว่าอ่าเบโนหนึ่งของแท้หั่นแหละเออ อันนั้นก็เป็น เอฟ ซี เฮาที่เพิ่นแอดมาว่าขอลิ้นนำเฮาก็เลยจัดลงมานำกันแต่ว่าภายคนกราบนี่ว่าโหเบโนหนึ่งคือกราบแท้ว่าซั่น <laughs> แต่ว่าเห็นคลิปนี้ก็เออน่าจะบ่ฮู้อยู่ดอกว่าอ่าเฮามาลิ้นแบบตัวละครใหม่สินะแต่ว่ามาจังหวะนี้เอาบัฟอยู่ดีโอ้โหเกือบบ่รอดทุกคนจังหวะนี้ทุกคนที่จะกดอันตีทันแต่สุดท้ายก็บ่รอดคือเก่าทุกคนเนาะเกือบจะรอดอยู่แล้วทุกคนสำหรับจุลงอุตส่าห์แล่นออกไปทันแต่ว่าสุดท้ายแล้วลัวอีก็มาเก็บเฮาอีกคือเก่าทุกคนจากแนวใดทุกคนสำหรับลัวอีนี่กับเฮานี่แม่งหือ มันตะคันใจดิทุย <laughs> ภาษาพื้นบ้านนะว่าคันใจก็คือมันใสนี่เองแต่ว่ามียาจังหวะนี่ทุกคนเนาะแบบแม่งแห้งเป็นแห้งทุกคนเนาะสังเกตว่าเมื่อกี้ได้ยิ่งแบบโอ้โหแห้งอะไรทุกคนระดับเมตรแม่งมาว่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็ย่องให้อ่ามียาดีใจในจักหน่อยซั่นเออ <laughs> เอ้าเฮาพิมพ์ผิดแต่ตะกี้นี่มาญะเออมียะที่ว่านี่ว่ามาญะ <laughs> แต่ว่ามาจังหวะนี้เฮาก็มาลาดธามาดอีกใส่คำว่าลาดซะบ่ได้ใส่คำว่ามาซอยที่ว่ามาเก็บไปทางอันนี้แต่ว่ามาจังหวะนี้ขอเสียไปหนึ่งที่เรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้หนีไปทุกคนเนาะหนีเกือบจะรอดอยู่แล้วถ้าหาหนีเลยก็น่าจะรอดแต่ว่าไปกดแซ่แข็งแม่งโง่เป็นโง่ทุกคนโอ้ยโง่เป็นโง่อีหลีจังหวะนี้ทุกคนเนาะที่จริงเนี่ยเฮาน่าจะรอดอยู่แล้วนะหนีรอดอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาจำแซ่แข็งสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยไป โอ้มันจะเกิดอะไรแต่ว่าสำหรับลัวอีนี่ยอมรับเลยว่าเป็นตัวแบกอะไรสำหรับฝ่ายคนหนึ่งขามแห้งเป็นแห้งเลย เอาเดี๋ยวมาจังหวะนี้คนละทีมเฮาขึ้นไปบวกเดี๋ยวขอมาเก็บคาตุกัดจังหวะนี้ น่าจะบ่รอดทุกคนนะสำหรับเฮาเนี่ย อ่าเดี๋ยวขอเนี่ยไปก่อนทุกคนเดี๋ยวมากันก่อนแต่ว่าทางมียากับซีซีนี่ขึ้นไปเอาหลอดอยู่เดี๋ยวมาอ่ารอรอมันบ่ให้มันกลับบ้านจังหวะนี้ ลัวอีก็ยังบ่ทันไปอยู่ทุกคนนะน่าจะบ่ฮู้เลยอ้าวจุลงมาจังหวะนี้ถอยออกมา โอ้โหจังหวะนี้น่าจะเอาได้อยู่ทุกคนนะสำหรับทีมเฮาสำหรับหลอดโอ้โหเรียบร้อยไปทุกคน อ่าถือว่าได้หลอดมามาเบิ่งกันว่าเกมนี้เฮาสิพลิกได้หรือบ่ทุกคนหรือว่าสิโดนตุยไปอีกคือเก่าอันนี้ก็ต้องมาเบิ่งกันทุกคนนะถ้าหลอดมาก่อนแต่ว่าทั้งมียะและก็ซีซีนี่บ่ฮู้ว่าสิกลับบ้านเลยบ่ แต่ว่ามาจังหวะนี้ลัวอีเข้ามาโอ้โหเกือบหมดเลยทุกคนนะสำหรับเฮาเอามาจังหวะนี้หลอดเฮาก็ได้เปิดตัวไปเทียมห้อยแล้ว <laughs> ถือว่าหลอดเฮาก็ออกไปไปเทียมห้อยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้หลอดมาฟรีเลยหรือบ่เออได้หลอดมาซื่อๆบ่บ่มีประโยชน์หยังบ่อันนี้บ่ฮู้แต่ว่ามาจังหวะนี้ขอไปเก็บจูเลียนได้หรือบ่จังหวะนี้จูเลียนสิไปไสจังหวะนี้เรียบร้อย แต่ว่าจังหวะนี้ขอเสียบอันตีไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหเฮาก็เกือบบ่รอดไปทุกคนในจังหวะนี้นี้นี่ทุกคนโอ้โหเดี๋ยวมาดักจุลงอยู่นี่ทุกคนเนาะถ้ากลับบ้านไปก็น่าจะรอดอยู่แล้วจังหวะนี้ทุกคนแต่ว่าบ่รอดทุกคนจังหวะนี้มั่นใจเกินไปว่าสิเก็บจุลงได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วจุลงสกิลสองเข้ามาบาดเดียว เรียบร้อยเลยทุกคนน่าเสียดายไปทุกคนโอ้โหมันอยากเกินอะไรนะคันเฮากลับบ้านไม่ได้กินก็น่าจะรอดอยู่แล้วนะแต่ว่าแม่งแบบจะจัดกับจุลงนะเออง่ายๆว่าอยากจัดจุลงมั่นใจว่าจะเอาจุลงได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยมาบนกันจังหวะนี้ซีซีโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยเออบ่แม่นซีซีทุกคน มียะทุกคน มียะบอกเลยว่าแฮงเป็นแฮงทุกคน แต่ว่าคาตุกัสโดดซับบาดเดียวตายเลยทุกคน กำลังย่องมา จังหวะนี้ขอเก็บคาตุกัสไปได้หรือบ่ จังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อย ถือว่าเป็นทางโอเดตเก็บไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ทีมเฮาก็เรียบร้อยหมดเลย ยังยังแต่หนึ่งหนึ่งกับ อานี่ทุกคน หนึ่งหนึ่งกับ อ่าลัวอีทุกคน จังหวะนี่บ่ฮู้ว่าเฮาสิเอาป้อมได้หรือบ่ แต่ว่าเฮานี่ก็บางซะเหลือเกินทุกคน จังหวะนี้ว่าสิออกกอขึ้นสี่บ่ทันแน่นอนทุกคน จังหวะนี้ โอ้โห ลัวอีเข้ามาจะได้จังหวะนี้ทุกคน มาเบิ่งกัน หวานเจี๊ยบเลยทุกคน โอ้โห สามบาทเรียบร้อยเลยทุกคน จักสามจักสองอันนี้บ่ฮู้ เรียบร้อยเลย แม่งแฮงเป็นแฮงทุกคน สำหรับลัวอีเกินไปอีหลีทุกคน ต้องยอมรับว่าลัวอีแฮงเป็นแฮงอีหลี เอ้ย แต่ว่าสำหรับจุลงไปของหนึ่งขามนี้คือว่าแนวใดวะ <laughs> ชนะอยู่กันยังมีค้างคาใจกันบ่ เออสำหรับทีมเฮานะ คือว่าเห็นเว้ามีปากมีเสียงกันจักหน่อย เอ้า ถือว่าเกมนี้เฮาก็พ่ายแพ้ไปทุกคนเนาะ สำหรับอ่าลัวอีกับยินเฮาทุกคน โอ้โห ต้องยอมรับดีว่าลัวอีนี่ตึงเป็นตึง โอ้โห แต่เฮาก็บ่ได้ เอ็ม วี พี ทุกคนนะ สำหรับเกมนี้ อ่า เป็นทางมิยะที่ว่าได้ เอ็ม วี พี ฆ่าสิบเอ็ด ตายสิบเอ็ด ซอยสิบเอ็ด โอ้โห เป่าสิบเอ็ดเลย แต่ว่าเฮาฆ่าสิบเจ็ดตัว บ่ได้ เอ็ม วี พี ทุกคน ก็ถือว่าแพ้ไปทุกคนนะ สำหรับสกอร์ทีมก็ห้าสิบต่อหกสิบ เออ ทุย บ่แม่น ห้าสิบต่อห้าสิบหกตัวนะ ขาดกันหกคิวเอง โอเคทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงนี้ทุกคน ถือว่าเป็นคลิปแรกที่ว่าเฮาหลิ้นอามอนลงมาในช่องของเมโนหนึ่งนี่นะ <laughs> เป็นจังได๋ทุกคนก็สามารถออกความคิดเห็นได้ว่ามันเป็นแนวใดทุกคน สำหรับตัวละครนี้ว่าเฮาหลิ้นพอได้บ่ หรือว่าใส่สกิลผิดบ่ หรือแนวใด ก็สามารถให้ความคิดเห็นได้ทุกคนนะ สำหรับคนที่ว่าหลิ้นอามอนโหดเด้อ อ่า คนที่ว่าชำนาญหั้นนะ ก็ช่วยแนะนำแหน่ว่ามันเป็นแนวใด เอ้า ก็ถือว่าเกมนี้ก็พ่ายแพ้ไปทุกคนเนาะ หลิ้นม่วนๆมันๆไป โอเคทุกคน บ๊ายบาย พ้อกันใน อี พี หน้าทุกคนเนาะ อ่า สิมีคอนเทนต์ใดมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทุกคนอีก